โอเคเพื่อน คลิปนี้นะครับคลิปนี้เรามาลองชุด มนต์รักฟรีไฟร์กันนะครับผมไปเลย ปัด ได้เหรอชุดหมีอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคเล่นสี่สี่นี่แหละ
โอ้ ชุดเทพจังอ่ะพี่
เพิ่งได้มาตะกี้พี่กำลังอัดคลิปลองอยู่เนี่ยไป อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
เติมให้ผมหน่อย อ๋อจิว
โอเคมาลองมาลองชุดมนต์รักฟรีไฟร์
โอ้โห
ชุดแหยมชุดแหยม
Okay.
ชุดอย่างเท่อะโอ้
โอเคสวัสดีเพื่อนสวัสดีว่าไง เนี่ยเนี่ย โดเวอร์ชันแหยมหล่อไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นโดเวอร์ชันแหยมไหม ใจเย็นเพื่อนใจเย็นรอบนี้เราใจเย็น สบายสบายใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ผมเข้าแคนพี่อ่ะอยากเข้าแคนพี่อ่ะแคนพี่อ่ะ
เอา ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญแคนนะเชิญแคน
ได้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  โอเคเราไปยิงเขาเลยโดเวอร์ชันแหยมไปแล้ว
เดี๋ยวกลับจากธุระพี่ก็ stream ใช่ไหม
น่าจะน่าจะกลับจากธุระพี่น่าจะ โดเวอร์ชันแหยมไปเลย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นตูดเห็นตูดใครวิ่งแวบๆไปตรงนั้น ตายซะเถอะเพื่อน นี่แน่
นักมวย
เอาเพื่อนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายบัสรีบล้มไปไหนเนี่ย อ้าวเฮ้ย
โอ้ย
นัดเดียวเข้าหัวเลยว่ะ โอ้ย เนี่ยกำลังวิ่งหลบมันนัดเดียวพ่วงเลย
ว่าพี่กลับพี่กลับมาต้อง stream
ได้ได้ได้
พี่ไม่ stream
โอเค สู้ๆเขาเพื่อนสู้เขาเขาเหมือนจะยิงหัวกันทุกคนเลยเนี่ย
โอ้ ชุดเริ่มต้น คนนี้ก็ชุดเริ่มต้นโอ้เพื่อนทำไมต้องแต่งอย่างนี้อ่ะเรารู้นายเล่นเป็นแต่นายแต่งอย่างนี้
นี่แน่นี่แน่
ชุดเริ่ม
ตายไปซะเพื่อน
เป็นว่าคน นี้นาย
เฮ้ย
เอา
เขาอยู่ตรงไหนวะ
เอาเพื่อนสองคนลงมา ไปพี่ไป
พี่ยิง
ผม
ล่วงอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งข้างบนอ่ะ
ผมอยากมีชุดเทพบ้างเฮ้ย
เก็บชุดกิจกรรมแล้วพี่ก็เก็บชุดกิจกรรมเป็นส่วนใหญ่
อิจฉา
มีชุดอื่นๆนอกจากกิจกรรมก็นี่ไงชุดนี้ชุดสองชุดนี่แหละ
อิจฉา อิจฉาอิจฉา
<laughs> อยู่ข้างบนดีกว่ามีมันไส้ข้างบนเห็นหัวเลย
เพื่อนอ่าล้ม
เอาเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย เขาอยู่ไหนกันเนี่ย เอาอยู่นู่นกันหมดเลย
ไป
ไปแล้วย้ำไปแล้วย้ำไปแล้ว
แรงวงแรง
ย้ำโดไปแล้วโดย้ำโดย้ำ อยู่ไหนวะ
นี้เลย
ตายซะเอาอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โดย้ำมาแล้วโดย้ำมาแล้ว
แล้ว
ตายไปเถอะเพื่อนนี่แหละนั่นแหละ เอากดเอาปืนไม่ทันไม่เป็นไรเราใช้เวกเตอร์สองอัน
อ่า พี่ผลิต ท้องท้องฟ้าหัวใจพี่ผลิตแอร์กันได้นะ ไปพี่ไป
ไปตามตามโดแหยมมา
ตอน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 
ตามโดแหยมมาตามโดแหยมมา
ตอน หมูตอนตอนตอนหมู ลงไปแล้วครับพี่จังหวะนี้กระตกไปทันที
มามาตามโดแหยมมาอยู่ไหนกัน
ไปเลยด้วยแยม
แล้วเขาอยู่ไหนเนี่ย
เบาหวาน เบาหวานมา
เขาอยู่ไหนวะเนี่ย
เบาหวานไปแล้ว อ้าเบาหวาน
ใจเย็นใจเย็นบาสใจเย็นใจเย็น
อ้าเบาหวานโดนเบาหวาน เบาหวานโดนเบาหวานโดน
บุกเลยบุกเลย
เบาหวานบุกด้วย พี่โดแยมไปก่อน
บุกเลยโดย้ำไปแล้วโดย้ำไปแล้วนี่แน่นี่แน่ โดย้ำโดย้ำจัดไปแล้ว
น้องๆเบาหวานมาแล้ว
เอาระเบิดไปกินเพื่อนเอาไม่มีระเบิดมีอยู่นี่หว่า
กิน
ตุ้มเรียบร้อย
ไปเรียบร้อย
นี่แน่นี่แน่ เจอโดยำเป็นไงล่ะ
หวานเข้าไป
นี่นะหนูอิ่มท้องจนหนูเล่น แม่มันมันกินไม่ได้เลยไหม ไม่แล้ว
ซื้อกอก่อน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอโดแหยม
เบาหวานแล้วก็ความดำเป็นไงล่ะ
มีเบาหวานด้วยล่ะ
เลยเบาหวานจะบุกเอง
ไปเลยตามตามโดแหยมมาตามโดแหยมมา
เบาหวานบุก ตามหวาน อ้าอ้าโดนยิงเบาหวานโดนยิง
ใจเย็นใจเย็นตามโดแหยมมาเลยอ้าเยอะเหลือเกิน ใจใจเพื่อนนี่เป็นโดนะเนี่ย ยิงยิงฆ่าไม่ได้หรอกเพื่อน ยิงยิงโดแหยมไม่ได้หรอกเพื่อนนี่แน่ ตามเก็บให้เรียบ ตามเก็บให้เรียบโต้แหยมอย่าไปรอ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเพื่อน
พี่เรียบยังไม่หยุดย้ำฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมด
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตามโต้แหยมมาอยู่ไหนวะ
ยังไม่ได้คิว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปโดนแหยมยิงเลย
เรียบร้อยเพื่อน โต้แหยมจัดหมดแล้ว
โอ้ เย่
เมื่อวานที่หนึ่งตัว
โอเคโอเคมามาไปใหม่ไปใหม่ ตามโดแหยมมาเลย โดแหยมบุกอย่างเดียว
ไม่ได้ สุ่มเอา
แล้ว ที่เราจะได้เป็น น้อง น้องเบาหวาน
มาตามโดแหยมมา
มา เอาเอาพี่โดแหยมทำไมต้องใช้ก่อน skill อ่ะ
เพื่อการวิ่งมาถึงที่โดยเร็ว
Okay.
เขาบอก
ตามโดแหยมมาเลย
First blood.
ตายให้หมดตายให้หมด เหลือตัวหนึ่งวิ่งไปนู่นแล้ว เรียบร้อยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตามโดแหยมมา เรียบร้อยหมดแล้ว เป็นไงล่ะโดแหยม เออใช้ได้ใช้ได้โดโดแหยมเราเนี่ยได้ชุดใหม่มาเนี่ย
บุญล่า บุญล่าแล้วพี่
ได้ชุดใหม่มาเนี่ยใช้ได้เลยโดแหยมเรา โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ผมเราลองชุด ชุดแหยมครับชุดมนรักฟรีไฟหรือว่าชุดย้อนยุค แหยมยโสธรเหมือนในหนังไงมันเหมือนในหนังเราก็เลยเรียกชุดแหยมถือว่าใช้ได้นะสวยอยู่ สำหรับคลิปนี้ขอจากกันเพียงเท่านี้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ